同学们好，欢迎收看帕老师的中文课堂。สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายวิชาภาษาจีนกับเราจิ๊บอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเป็นคิวของพี่ๆมสามเนาะเอ่อกับหนังสือเล่มสัมผัสภาษาจีนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ โอเคค่ะ จากคราวที่แล้วเราซื้อพาพวกเรานะคะ อ่านบทสนทนาเอ่อของบทเรียนบทที่ห้าไปแล้วนะคะ แล้วเราจะทิ้งท้ายคำถามไว้สองข้อใช่ไหมลูกอ่ะให้พวกเราเอ่อเขียนคำตอบไว้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาลองรีเช็คกันนะคะว่าเอ่อ你们回答的对吗อ่าพวกหนูที่เขียนคำตอบไว้ถูกต้องหรือไม่นะคะ โอเคค่ะ那么我们继续呃学习关于第五课呃回答问题นะคะ ลองดูคำตอบของคำถามที่เราซื้อทิ้งท้ายไว้ให้เนาะในบทเรียนนะคะคำถามที่หนึ่งนะคะ第一题刘阿姨在做什么刘阿姨在做什么ยังจำได้หรือเปล่าคะบทสนทนาคราวคลิปที่แล้วนะคะ จะเป็นออมน้องไข่เทอร์นะคะ คุยกับหลิวอาอีเนาะตอนที่เขาออกไปกับอ่าไปออกกำลังกายตอนเช้า แล้วก็เจอกันแล้วก็มีบทสนทนาเกิดขึ้นใช่ไหมลูกดังนั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วต้องย้อนกลับไปดูก่อนนะ ไม่งั้นก็จะตอบคำถามนี้ไม่ได้นะคะ โอเคค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะหลิวอาอี在做什么คำถามก็คืออ่าคุณน้าหลิวเนี่ยกำลังนะคะทำอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่อ่าคำตอบนะคะ เดี๋ยวพวกเราคิดไว้แล้วเนาะอ่า第二题呢第二题นะคะ凯特的狗叫什么名字凯特的狗叫什么名字สุนัขของไข่เทอร์นะคะ มีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ โอเคค่ะ พวกเราน่าจะตอบเรียบร้อยแล้ว มาดูเฉลยกันนะคะ ว่าตรงกับที่พวกเราเขียนไว้หรือไม่นะคะ ข้อหนึ่งนะคะอ่าเราจะตอบว่า他一边运动一边听音乐他一边运动一边听音乐他ในที่นี้ก็หมายถึงหลิวอาอีเนาะหลิวอาอีเป็นผู้หญิงนะคะ ใช้ทาผู้หญิงนะคะ โอเค เราซื้อเชื่อมั่นว่าพวกเราน่าจะตอบถูกแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ第二题เนาะคำถามที่สองนะคะ凯特的狗叫什么名字它叫泰山它叫泰山อ่า他ในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงน้องสุนัข <laughs> น้องหมาของไข่เทอร์นั่นเองนะคะ ใช้ทาแบบนี้นะคะทาตัวนี้นะลูกเอ่อจะใช้แทนสิ่งของต่างๆ หรือว่าสัตว์ต่างๆ หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่คนเนาะอ่าถ้าเป็นคนนะคะ ก็จะแบ่งตามเพศเนาะทาผู้หญิงเป็นแบบนี้แล้วก็ทาผู้ชายก็จะเป็นตันเหรินผางอยู่ข้างๆเนาะโอเคค่ะ ตอบเรียบร้อยนะคะ เรามาดูหัวข้อต่อไปกันนะคะ จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราเลือกเติมคำลงในช่องว่างนะคะ选择合适的动词填空นะคะ เลือกคำศัพท์ที่เป็นคำกริยานะคะ ที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ เติมลงในช่องว่างจับคู่ให้ถูกต้องเนาะอ่ะเราซื้อพาดูแล้วกันว่าแต่ละคำอ่านว่าอะไรบ้างนะคะ第一个听听听ก็แปลว่าฟังนะคะ第二个戴戴戴ก็คือใส่นะคะ อย่างเช่นใช้กับพวกแบบอ่า accessory ใช่ไหมคะ แว่นตาอย่างเงี้ย戴眼镜อย่างเงี้ยนะคะ戴领带ใส่เนคไทอย่างเงี้ยนะคะ戴耳环ใส่ใส่ใส่ต่างหูอะไรแบบนี้เนาะโอเคค่ะ ต่อไปค่ะ 打打เนี่ยแปลได้หลายความหมายนะคะ เราต้องรอดูว่าอยู่กับคำนามคำไหนเนาะอย่างเช่น打电话ก็คือคุยโทรศัพท์打篮球เล่นบาสเกตบอลใช่ไหมคะโอเคต่อไปค่ะ讲讲นะคะ讲ก็คือเล่าหรือบรรยายเนาะอันนี้เป็นคำศัพท์เก่าจากบทที่แล้วนะคะ ตอนที่แบบ讲故事เล่านิทานนั่นเองนะคะ好下一个就是写写ก็คือเขียนนะคะ การเขียนนะคะ好下一个玩玩นะคะ玩玩ก็คือเล่นนะคะ เล่นหรือไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในที่นี้ก็จะเป็นเล่นเนาะแบบอ่าอย่างเช่นเอ่อ玩滑板玩电脑游戏อะไรอย่างเงี้ยนะคะ好下一个吃吃แปลว่ากินนะคะ หรือรับประทานเนาะ好下一个就是看看ก็คือแปลว่าดูแปลว่ามอง แปลว่าอ่านก็ได้ ถ้าใช้กับหนังสือใช่ไหม看书ก็คือดูหนังสืออ่านหนังสือนะคะ好下一个踢踢แปลว่าเตะนะคะ ดังนั้นก็คือต้องใช้กับกีฬาประเภทที่ใช้เตะเนาะอย่างเช่น 踢อ่า足球อ่าเตะฟุตบอลนะคะ踢毽子ก็คือเตะลูกขนไก่ที่ของจีนใช่ไหมที่เราเคยเรียนไปนะคะ好这个喝喝ก็คือดื่มนะคะ ดื่มโอเคดังนั้น喝เนี่ยก็ต้องใช้กับเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มทุกชนิดโอเค งั้นเรามาเติมกันเลยดีกว่า <laughs> เราจะมือไวไปนิดนึงอะไปกดเฉลยกันนะโอเคค่ะ 第一题นะคะ 第一题เขาให้มาว่า着眼镜นะคะ ตัว着ตัวเนี้ยเราซื้อเคยเล่าให้พวกเราฟังไปแล้วในคลาสที่แล้วนะคะ มันหมายความว่าคล้ายๆ continue tense ในภาษาอังกฤษนะคะ ดังนั้นตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเอ่อเป็นตัวเสริมของคำกริยานะคะ ว่ากำลังทำกริยานี้อยู่อ่ากำลังทำกริยานี้อยู่ตัวเสริมของกริยาตัวข้างหน้านะ ถ้าเห็นเจอแบบนี้แล้วด้านหลังเป็นคำนามแบบนี้นะคะ ข้างหน้าเติมได้แค่คำกริยาเท่านั้นนะลูก ดังนั้นเราเลือกคำกริยาที่มันเหมาะสมกับสิ่งคำนามข้างหลังเนี่ยสิ่งที่อยู่ข้างหลังเนี่ยว่ามันควรจะเป็นคำกริยาคำไหนที่ใช้คู่กันนะคะ โอเคค่ะ ข้อหนึ่งนะคะคำนามข้างหลังเจอก็คือเหยียนจิ้งเหยียนจิ้งก็คือแว่นตาใช่ไหมอ่ะพอเราเขียนเติมไปพร้อมเราเลยนะ ดังนั้นเราก็ต้องเติมคำว่าใต้นะคะ ใต้แปลว่าใส่นะ ใต้เจอเหยียนจิ้ง 戴着眼镜ก็คือใส่แว่นตาหรือสวมแว่นตาอยู่นะคะ好ข้อสองนะ第二题音乐音乐ก็คือเพลงหรือหรือดนตรีใช่ไหมลูก ดังนั้นเราก็ต้องฟังสิ ต้องใส่คำว่าฟังใช่ไหมคะอ่า我们填上听着音乐听着音乐好第三题呢电视电视ก็คือทีวีใช่ไหมคะโทรทัศน์เนาะเราก็ต้องดูอ่าใส่คำว่าดูเข้าไปอ่ะ看着电视看着电视โอเคค่ะ第四题作业จั่วเย่ก็คือการบ้านทำอยู่ทุกวัน <laughs> ใช่ไหมเออเราต้องจำคำนี้ได้แล้วนะจั่วเย่นะคะก็คือการบ้านอ่าดังนั้นเราก็ต้องเขียนสิการบ้านเราต้องเขียนใช่ไหมคะเฉียเจอจั่วเย่เสียเจอจั่วเย่อ่าตี้อูทีนะจูฉิวจูฉิวนะคะก็คืออ่าฟุตบอลนะคะฟุตบอลเราก็ต้องเตะเนาะเราต้องเตะเติมคำว่าเตะเข้าไปนะคะที่เจอจูฉิวที่เจอจูฉิวข้อหกนะคะที่六题电话电话คือโทรศัพท์นะคะเราก็ต้องโทรต้องโทรนะคะอ่า打着电话打着电话อืม第七题耳机耳机ก็คือหูฟังนะคะหูฟังเหมือนที่อยู่กับโทรศัพท์เราหรือเครื่องแบบอ่า เอ็ม พี สาม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ耳机นะคะดังนั้นก็ต้องใส่คำว่าใส่ใส่หูฟังอยู่戴着耳机戴着耳机第八个故事故事ก็คือนิทานหรือเรื่องเล่าต่างๆใช่ไหมคะดังนั้นก็ต้องเอ่อใช้คำว่าเล่านะคะเล่าหรือบรรยายใช่ไหมเติมคำว่าเจียงเข้าไปนะคะ讲着故事讲着故事อืมสมต่อไปนะคะที่จิ๋วทีเมี่ยนเปาเมี่ยนเปาก็คือขนมปังขนมปังก็ต้องกินเนาะ <laughs> ชื่อเจอเมี่ยนเปาชื่อเจอเมี่ยนเปานะคะโอเคค่ะที่十题牛奶牛奶ก็คือนมนะคะนมนมวัวอ่าดังนั้นเราก็ต้องดื่มนะคะว่า牛奶เป็นเครื่องดื่ม喝着牛奶喝着牛奶อ่าต่อไปนะคะ第十一题ข้อสิบเอ็ด篮球篮球ก็คืออ่าบาสเกตบอลนะคะอ่าเราก็ต้อง打นะคะต้องใช้คำว่าเล่นนะคะ打เนี่ยจะแปลว่าเล่นบาสเกตบอลเราจะไม่ใช้คำว่าหวานนะลูกหวานเนี่ยแปลว่าเล่นก็จริงนะคะแต่หวานเนี่ยจะเป็นเล่นแบบเอ่อได้บางอย่างแต่การเล่นบาสเนี่ยเขาใช้มือใช่ไหมใช้มือดังนั้นเราก็ต้องแบบ ใช้คำว่า打คำว่า打เนี่ยจะแบบเอ่อใช้กับคำนามที่ใช้ใช้มือในการในการทำสิ่งนั้นอ่ะอย่างเช่น打电话เราต้องเอามือถือเราเอามือเราอะยกมือถือมาถูกไหม打篮球เราก็ต้องใช้มือ打排球排球เอ่อเอ่อวอลเลย์บอลใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้มือโอเคค่ะอะไรที่เป็นแบบใช้มืออะเราก็ใช้คำว่า打แล้วกันจำง่ายๆเนาะ打着篮球นะคะ打着篮球最后滑板滑板ก็คือเอ่อสเก็ตบอร์ดสโนว์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่า滑板โอเคค่ะก็คือสเก็ตบอร์ดนะคะดังนั้นก็คือใช้คำว่า玩แล้วกันเพราะว่าสเก็ตบอร์ดเราไม่ได้ใช้มือถูกไหมลูกเราใช้เท้านะคะแล้วก็สไลด์ไปอ่ะก็คือไปเล่นนะคะ玩滑อ๋อ玩着滑板โอเคค่ะทีนี้เราลองมาทำสิบสองข้อเนี้ยให้เป็นประโยคโดยการเติม เติมประธานของประโยคไปนะคะ สมมติว่าเราซื้อใส่คำว่าทาเข้าไปข้างหน้าใช่ไหมลูกทาผู้หญิงทาผู้ชายก็ได้แล้วแต่นะคะ เราฝึกพูดกันเนาะ他戴着眼镜他戴着眼镜นะคะทาอยู่ข้างหน้าเนาะประธาน他戴着眼镜ก็คือเขาใส่แว่นตาอยู่ เขาใส่แว่นตานะใส่แว่นตาอยู่นี่คำว่าเจอก็คือขยายว่ากำลังใส่อยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่ถอดอะไรแบบนี้นะคะโอเคค่ะ นี่คือหน้าที่ของคำว่าเจอนะโอเคค่ะ第二题他听着音乐他听着音乐เขาฟังเพลงอยู่อ่า他看着电视他看着电视นะคะเขาดูทีวีอยู่อ่าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนประธานไม่เอาคำว่าทาละเอาคำอื่นนะคะเอาคำนามก็ได้弟弟写着作业弟弟写着作业น้องชายเขียนการบ้านอยู่โอเคค่ะต่อไปนะคะ哥哥踢着足球哥哥踢着足球พี่ชายเตะฟุตบอลอยู่อ่าต่อไปนะคะป้าป่าตาเจอเตี้ยนฮว่าป้าป่าตาเจอเตี้ยนฮว่าคุณพ่อคุยโทรศัพท์อยู่โอเคเนาะต่อไปค่ะหลิวอาอีใต้เจอเอ๋อจี้หลิวอาอีใต้เจอเอ๋อจี้คุณน้าหลิวใส่หูฟังอยู่นะคะโอเคค่ะอ่า奶奶讲着故事奶奶讲着故事ก็คือคุณย่านะคะ奶奶คุณย่าคุณย่าเล่านิทานอยู่นะคะต่อไปค่ะ妹妹吃着面包妹妹吃着面包น้องสาวกำลังกินขนมปังอยู่ <laughs> โอเคค่ะต่อไปนะคะ他喝着牛奶他喝着牛奶เขากำลังดื่มนมอยู่อ่ะต่อไปนะคะสมมติว่าใส่ชื่อคนก็ได้เอาขายเธอแล้วกันยืมชื่อน้องมานะขายเธอตาเจอหลานฉิวขายเธอตาเจอหลานฉิวขายเธอกำลังเล่นบาสเกตบอลอยู่อ่ะต่อไปนะคะเป็นพหูพจน์ได้ไหมประธานได้นะคะถ้ามันถ้ามันหวานเจอหัวปัดถ้ามันหวานเจอหัวปัดพวกเขากำลังเล่นบาอ่าเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่นะคะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะพวกเราน่าจะเข้าใจแล้วแหละ好第二部分呢ส่วนที่สองนะคะในวันนี้เราจะมาเรียนต่อกันนะคะหน้าเมื่อกี้อย่าลืมนะคะแคปเป็นการบ้านส่งให้เราซื้อนะลูกเพราะเราก็ไม่มีการบ้านเราก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับเราซื้อนะแล้วก็เขียนชื่อเลขที่นะคะแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ของเราเนาะ好的第二部分的词语呢ก็คือในส่วนคำศัพท์ของส่วนที่สองนะคะคำแรกอ่านออกเสียงว่า夏天夏天นะคะก็คือ summer หรือฤดูร้อนนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ这个夏令营夏令营นะคะ夏令营ก็คือเหมือนแคมป์อะค่ะเหมือนแคมป์เหมือนค่ายอ่า夏มาจาก夏天เมื่อกี้ใช่ไหมคะ夏令营ก็คือค่ายฤดูร้อนหรือเรามักจะเรียกทับศัพท์ว่า summer camp ใช่ไหมคะก็จะมี summer camp ไปแบบต่างๆเนาะอย่างเช่นเป็นอ่า English summer camp ก็ได้อ่าก็英文夏令营เนี่ยค่ะอ่าค่ายฤดูร้อนไปแบบไปเน้นภาษาอังกฤษอ่า汉语夏令营汉语夏令营นะคะก็คืออ่าค่ายฤดูร้อนที่เน้นภาษาจีนอะไรแบบเนี้ยเออหรือทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะโอเคค่ะต่อไปค่ะ 广告广告นะคะ广告ก็คือประกาศหรือโฆษณานะคะอ่าอันนี้ยกตัวอย่างนะคะเป็นแบบป้ายประกาศหรือโฆษณาอย่างนี้นะคะก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ好的下一个游泳池游泳池นะคะ游泳池ก็คืออ่าสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำ好的下一个呢棒球棒球นะคะ棒球ก็คือเบสบอลนะคะเบสบอลโอเคค่ะต่อไปนะคะ下一个对象对象นะคะ对象ก็คืออ่าคู่นะคะหรือแม้กระทั่งหมายถึงเนื้อคู่ก็ได้คนที่แบบอ่าเป็นเนื้อคู่เราเป็นแฟนเราอย่างนี้ใช่ไหมคะเป้าหรือว่าแปลว่าเป้าหมายก็ได้อ่ะสมมติว่าเราจะทำงานวิจัยหนึ่งชิ้นนะคะ老师的对象是是อ่าสมมติว่าเป็นนักเรียนมัธยมอย่างเงี้ยค่ะ是中学生อย่างนี้ก็ได้นั่นก็คือเป้าหมายที่เราเป็นจุดโฟกัสของเรานะคะเป้าหมายในการทำวิจัยอะไรอย่างนี้นะคะอ่าแต่หลักๆก็คือง่ายๆเลยก็คือแปลว่าคู่นะคะแปลว่าคู่คู่ของเราอ่าอย่างเช่นเราอ่าไปไปค่ายอ่าไปค่าย summer camp แบบนี้ใช่ไหมคะไปค่ายฤดูร้อนอ่าสมมติว่าจับฉลากได้คู่ได้ได้对象ของเราอ่านั่นก็คือ buddy ของเรานั่นเองนะคะหรือแปลว่า buddy นั่นเอง好的下一个อ่า联系人联系人นะคะ联系人人ก็คือคนใช่ไหมลูก人人คนนะคะ联系แปลว่าติดต่อก็คือคนที่อ่ารับหน้าที่ในการให้ข้อมูลนะคะหรือติดต่อประสานงานนั่นเองก็คือผู้ประสานงานหรือผู้ที่ติดต่อคือถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ต้องติดต่อคนนี้นะคะ联系人โอเคค่ะ下一个电子邮件电子邮件นะคะ电子ก็คืออ่าไฟฟ้าใช่ไหมคะ邮件ก็คือเมลนะคะก็คือจดหมายจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง电子ก็คืออิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้าใช่ไหมคะจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็คือแปลมาจากภาษาอังกฤษเนาะก็คืออีเมลนะคะ electronic mail นะคะ好下一个休息休息นะคะ休息ก็คือพักผ่อนนะคะพักผ่อนโอเค下一个。
หัวต้อง หัวต้องนะคะ หัวต้องก็คือกิจกรรมเห็นไหมในแต่ละวันนู้เรามีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลยนะคะ อืมโอเคค่ะ หัวต้องกิจกรรมนะคะ โอเค เราได้คำศัพท์แล้วนะคะ คราวนี้ให้พวกเราดูนะคะว่าในเนี้ยจะมี story หนึ่งนะคะอ่าให้พวกเราเติมคำลงในช่องว่างอ่ะเดี๋ยวเราจะมีไฟล์เสียงให้พวกเราฟังนะคะ เดี๋ยวพวกเราฟังแล้วก็ลองเติมเติมคำศัพท์ลงไปนะลูกแล้วเดี๋ยวเรามาเราเราซื้อมาเฉลยทีหลังนะคะ ว่าพวกเราเขียนไว้ถูกหรือเปล่าเนาะ那老师先打开啊录录啊录音给你们听นะคะ เดี๋ยวเราซื้อเปิดไฟล์เสียงให้พวกเราฟังนะคะ แล้วพวกเราก็กด pause ไว้ก็ได้นะลูก แล้วก็เติมคำศัพท์ลงไปนะคะ แล้วลองมา recheck อีกรอบหนึ่งว่าถูกหรือเปล่า好的，现在开始。
一、听录音，填空。
我今年夏天要去北京，那儿有一个夏令营。我在看这个夏令营的广告，你也看看吧。这个夏令营有泰国人、韩国人、日本人、法国人和英国人。夏令营的学校很漂亮，有一个很大的游泳池。在这个夏令营可以玩藤球、滑板、羽毛球、排球、棒球、足球、篮球、乒乓球和网球。
จบแล้วนะคะ โอเคค่ะ พวกเราน่าจะเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราซื้อพาทวนนะคะ พาทบทวนแล้วก็เฉลยให้พวกเรานะคะ好，老师带你们读然后呃填上填上呃这这个词啊。我今年夏天要去北京อ่าพวกเราได้ยินเนาะ我今年夏天要去北京นะคะอ่าฤดูร้อนปีนี้นะคะ ฉันจะไปปักกิ่ง ฤดูร้อนปีนี้ฉันจะไปปักกิ่งนะคะ那儿有一个夏令营那儿那儿ตัวมวลลิ้นด้วยนะลูกก็คือตัวเออว่านะคะ那儿有一个夏令营นะคะ ที่นั่นนะคะ那儿ก็คือที่นั่น ที่นั่นมีค่ายฤดูร้อนค่ายหนึ่งนะคะ我在看这个夏令营的广告我在看这个夏令营的广告ฉันกำลังดูนะคะ ฉันกำลังดูดูอะไรถ้ามีตัวเตอะแบบนี้เห็นไหมลูกต้องกระโดดมาแปลจากหลังเตอะไปหน้าเตอะนะคะ เริ่มที่คำนามคำว่า广告ฉันกำลังดูนะคะ ดู ดูอะไร โฆษณาของค่ายฤดูร้อนค่ายนี้นะคะ ฉันกำลังดูโฆษณานะคะ หรือประกาศนั่นเองของค่ายฤดูร้อนค่ายนี้นะคะ你也看看吧你也看看吧เธอก็มาดูสิ มาดูด้วยกันสิ อะไรอย่างนี้นะคะ อ่าย่อหน้าต่อมานะคะ เขาบอกว่า这个夏令营有泰国人、韩国人、日本人、法国人和英国人อ่าโอเค เติมเข้าไปนะคะ这个夏令营นะคะ ก็คือค่ายฤดูร้อนค่ายนี้有泰国人มีคนไทยนะคะ韩国人คนเกาหลีใต้日本人คนญี่ปุ่นนะคะ法国人คนฝรั่งเศส和英国人ก็คือคนอังกฤษอ่าก็คือเป็น international นะคะอ่านานาชาติเลยนะคะ ต่อไปนะคะ夏令营的学校นะคะอ่าเติม学校เข้าไปนะคะ夏令营的学校很漂亮夏令营的学校很漂亮นะคะ ก็คือโรงเรียนที่จัดค่ายฤดูร้อนเนี่ยนะคะ สวยมาก สวยมากก็คือดูภาพตัวอย่างจากจากในโฆษณาใช่ไหม有一个很大的游泳池有一个很大的游泳池มีสระว่ายน้ำนะคะ มีคำว่ามีตรงนี้นะลูก แล้วก็กระโดดมาที่คำนามหลังเตอะเหมือนเดิมใช่ไหมคะอ่าเวลาเราแปลเนาะ ประธานกริยานะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นกรรมของประโยคเนี่ย เราต้องมาเริ่มแปลจากคำนามนะคะ ข้างหน้าจะเป็นคำขยายทั้งหมดเลย มีนะคะสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มากสระหนึ่งนะคะหนึ่งสระ <laughs> มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มากหนึ่งสระนะคะ หรือสระหนึ่งก็ได้ภาษาไทยพูดได้สองแบบเนาะ好แล้วเขาก็继续说ต่อไปเขาก็บอกว่า在这个夏令营可以玩藤球、滑板、羽毛球、排球、棒球、足球、篮球、乒乓球和网球อ่าเราคือไม่เว้นวรรคนะคะ เพราะว่ามันเป็นประโยคเดียวกันเนาะอ่าเราก็มาแปลกันนะคะ在这个夏令营อยู่ที่ค่ายฤดูร้อนค่ายนี้นะคะ可以玩เราสามารถเล่นอ่ะพวกเราสามารถเล่นอะไรได้บ้าง藤球นะคะก็คือเบสบอลนะคะ藤球เบสบอล滑板滑板ก็คือสเก็ตใช่ไหมคะสเก็ตอ่าหรือแบบสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ羽毛球羽毛球อ่าแบดมินตันนะคะ排球排球ก็คืออ่าวอลเลย์บอลนะคะ棒球棒球เอ่ออ๋อเมื่อกี้เราซื้อแปลผิดลง对不起藤球นะคะ藤球ก็คือตะกร้อใช่ไหมคะตะกร้อเราแปลไปแล้วเนาะคราวที่แล้ว棒球ถึงจะแปลว่าเบสบอลนะคะ对不起对不起可以玩藤球นะคะก็คือสามารถเตะตะกร้ออ่าเล่นตะกร้อนะคะแล้วก็滑板อ่าสเก็ตบอร์ดนะคะหรือโรลเลอร์เบดก็ได้羽毛球แบดมินตัน排球วอลเลย์บอล棒球ก็คือเบสบอลนะคะเบสบอลอันนี้คำศัพท์ใหม่ที่เราเรียนเมื่อกี้足球足球ฟุตบอลนะคะ篮球บาสเกตบอลแล้วก็เติมมาอีกหนึ่งคำนะคะ乒乓球นะคะก็คือ table tennis หรือว่าปิงปองนะคะ和网球和网球网球และนะคะและเทนนิสอ่าดังนั้นค่ายนี้น่าจะเน้นนะน่าจะเน้นเกี่ยวกับกีฬาใช่ไหมคะโหมีกีฬามากมายหลายอย่างเลยนะคะให้เราได้ได้ฝึกฝนได้เรียนรู้ได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะโอเคค่ะงั้นเราจะฝากพวกเรานะคะฝึกอ่านบทความนี้ด้วยนะลูกนะไปอ่านให้คล่องเดี๋ยวคราวหน้าคาบต่อไปเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะค่ะข้อสุดท้ายนะคะเป็นกิจกรรมให้พวกเราทำนะคะเป็นการบ้านก็คือมีประกาศนะคะมีประกาศอ่าเป็นโฆษณานะคะเป็นป้ายประกาศโฆษณาเกี่ยวกับเซี่ยลิ่งอิงนะคะเซี่ยลิ่งอิงที่ปักกิ่ง北京汉语夏令营นะคะ北京汉语夏令营ก็คือค่ายฤดูร้อนภาษาจีนที่ปักกิ่งนะคะเอ่อมีรายละเอียดดังนี้ข้างบนนี้ก็คือประกาศช่วงเวลาแล้วก็กำหนดช่วงอายุใช่ไหมคะว่าเอ่อเป้าหมายของการจัดกิจกรรมเนี้ย对象นะคะ对象ก็คือ十岁到十七岁นะคะ男孩和女孩ก็คือเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะเยาวชนชายเยาวชนหญิงอายุสิบถึงสิบเจ็ดปีนะคะอ่าแล้วก็时间เนอะเวลานะคะช่วงเวลาก็คือ七月二十二日八月一日นะคะก็คือ ตั้งแต่เดือนเจ็ดนะคะวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะ到八月一日ก็คือถึงวันที่หนึ่งเอ่อถึงวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคมนะคะเตี้ยนฮว่าก็คือถ้าใครสนใจให้โทรไปติดต่อที่เบอร์นี้นะคะติดต่อสอบถามที่เบอร์นี้ข้างหน้านี่เป็นรหัสของปักกิ่งนะคะข้างหลังก็จะเป็นเบอร์มือถือ联系人นะคะ联系人ก็คือเอ่อผู้ประสานงานหรือผู้ที่ให้ข้อมูลนะคะ <coughs> เราขอโทษค่ะเราต้องติดต่ออาจารย์สองท่านนี้นะคะจ้างเหล่า师จ้างเหล่า师หวังเหล่า师คนไหนก็ได้นะคะก็คือติดต่อที่เบอร์นี้นะคะก็เป็นผู้ประสานงานผู้จัดค่ายนี้นั่นเอง好电子邮件นะคะหรือว่าส่งอีเมลไปสอบถามก็ได้นะคะที่เมลนี้เนาะโอเคค่ะโปรแกรมมีอะไรบ้าง夏令营时间表นะคะก็คือโปรแกรมในการจัดค่ายนี้นะคะว่าช่วงเวลาเนี้ยในทุกๆวันทำอะไรบ้างมีอะไรให้ทำบ้าง八点เอ่อ八点五十นะคะ ตั้งแต่แปดโมงห้าสิบ到九点四十五ถึงเก้าโมงสี่สิบห้าใช่ไหมคะ汉语课เป็นอ่าคาบวิชาภาษาจีนก็คือมีสอนภาษาจีนเนาะเพราะเป็นค่ายภาษาจีน好九点五十到十点四十五เก้าโมงห้าสิบถึงสิบโมงสี่สิบห้าอ่า艺术课นะคะก็เป็นคาบวิชาศิลปะนะคะเป็นคลาสศิลปะ ต่อไปค่ะ十点四十五到十点五十五休息อ่ะช่วงนี้ก็ให้พวกเราเบรกนะคะก็ enjoy ได้ตามกิจกรรมที่สนใจเลย十点五十五到 <coughs> 十二点四十นะคะก็คือเอ่อสิบโมงห้าสิบห้าถึงเอ่อเที่ยงนะคะหรือสิบสองโมงสี่สิบนะคะ看电影อ่าพักผ่อนแล้วก็มาดูหนังนะคะมาดูหนังเขาก็จะมีโปรแกรมหนังให้ดู十二点到是呃十二点四十到十四点นะคะอ้าว不是十四点两点อ่านไปเป็นมั่วละเราจะอ่าก็คือคนจีนจะต้องเอาตามนาฬิกาใช่ไหมลูก下午两点นะคะ十二点四十นะคะ到下午两点อ่ะก็คือเที่ยงสี่สิบถึงบ่ายสองโมงนะคะ午饭ช่วงเวลานี้ก็คือให้พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็ทานข้าวเที่ยงนะคะ午饭ข้าวเที่ยงเอ่อ下午两点到下午四点นะคะ汉语课ตอนบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นก็มีคาบภาษาจีนอีกนะคะแล้วก็เอ่อ下午四点到五点半นะคะ下午四点到五点半สี่โมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งนะคะเอ่อ体育活动นะคะก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬาอ่า体育ก็คือพละศึกษานะคะ活动ก็คือกิจกรรมกิจกรรมพละศึกษาหรือกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬานะคะใครชอบอะไรก็เล่นได้ตามอัธยาศัยก็จะมีคนคอยดูแลเนาะ好เอ่อ五点半到六点一刻นะคะ六点一刻เอ่อ五点半到六点一刻ห้าโมงครึ่งถึง หกโมงสิบห้านะคะ 晚饭ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นอ่าช่วงเวลาอาหารเย็นของพวกเราทุกคนนะคะของคนที่อยู่อ่าเข้าร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็晚上十点半晚上十点半นะคะ睡觉ตอนสี่อ่าตอนสี่ทุ่มครึ่งก็เข้านอนโอเคค่ะเราจะบอกรายละเอียดแล้วดังนั้นพวกเราจะต้องตอบคำถามต่อไปนี้ได้นะคะให้พวกเราอ่านโจทย์ต่อไปนี้แล้วก็กาถูกหรือกาผิดนะคะอ่าเราจะให้เป็นการบ้านนะเดี๋ยวข้ามหน้ามาเฉลยนะคะ第一题八岁的男孩不能去这个夏令营อ่าเด็กชายอายุแปดขวบไม่สามารถไปเข้าค่ายนี้ได้อ่า第二题这个夏令营的时间是两个星期ค่ายฤดูร้อนค่ายนี้นะคะอ่าใช้มีเวลาเวลานะคะก็คือโปรแกรมเวลาของค่ายฤดูร้อนค่ายเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดสองสัปดาห์两个星期สองสัปดาห์ใช่หรือไม่นับไปนะคะถ้าไม่ถึงก็ต้องตอบว่าไม่ถ้าถึงสองสัปดาห์ก็คือใช่นะคะก็ตัดตุ้ย好第三题可以联系张老师也可以联系王老师อ่าสามารถติดต่อจ้างจ้าง老师นะคะ อาจารย์จางหรือว่าเอ่อติดต่ออาจารย์หวังก็ได้ใช่หรือไม่นะคะอ่ะต่อไป第四题夏令营里的เอ่อ夏令营里有数学课ในค่ายนี้นะคะ ในค่ายฤดูร้อนค่ายนี้มีวิชาคณิตศาสตร์ด้วยอ่ะมีหรือเปล่ากลับไปดูนะคะ第五题呢看电影的时间是上午十点看电影的时间是上午十点นะคะ ช่วงเวลาในการดูภาพยนตร์หรือดูหนังนะคะ ก็คือตอน สิบโมงตรง สิบโมงตรง ใช่หรือไม่นะคะอ่า第六题上午和下午都有汉语课上午和下午都有汉语课นะคะ ก็อ่าช่วงเช้าและช่วงบ่ายจะมีคาบวิชาภาษาจีนทั้งคู่เลยใช่หรือไม่ก็ไปดูตารางเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวคาบหน้าเราจะพาทบทวนนะคะ เพื่อเตรียมสอบหลังเรียนนะคะแล้วก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนี้ให้พวกเราด้วยโอเคค่ะ那今天的课就到这了谢谢你们啊下次见บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ